สำหรับผู้ที่จะยื่นขอวีซ่ามาดามขอพูดถึงบุคคลที่มีใบสมรสกับคนเกาหลีนะคะคุณค่อยฟังต่อในขั้นต่อไปกับคนที่มีเอกสารจำเป็นด่วนมากๆมีหมายศาลที่จะต้องไปขึ้นศาลนะคะมีการรักษาตัวนะคะมีใบที่จะต้องไปพบกับหน่วยงานต่างๆที่มีเอกสารยืนยันว่าคุณจะต้องมีเร่งด่วนติดต่อราชการหรือใดๆอันนี้เป็นสิทธิ์ที่คุณจะต้องอยู่ในเงื่อนไขของผู้ที่จะยื่นวีซ่าแล้วนะคะถ้านอกนั้นคือ ETA นะคะอ้าวเริ่มต้นกันเลยค่ะ183 คนนะคะขั้นต่อไปนะคะมาดามจะบอกแบบนี้ค่ะว่าถ้าสำหรับใครที่ <laughs> คำถามเดี๋ยวจะตอบตอนท้ายไลฟ์นะคะ สำหรับใครนะคะที่ฟังมาดามอยู่ทั้งหมดแล้วถ้าคุณเป็นหนึ่งคนนะคะที่อยู่ในเงื่อนไขของผู้ที่รายงานตัวกลับนะคะปีนี้ 12 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมในบทบัญญัติกฎหมายของเกาหลีนะคะบอกว่าไม่ต้องพักพาร์ทไม่เหมือนปีที่แล้วนะคะ ปีนี้บอกว่าไม่ต้องพักพาร์ทถ้าคุณกลับไปแล้วคุณอยากที่จะยื่นวีซ่ากลับเข้ามาสามารถที่จะยื่นได้เลยนะคะไม่ต้องพักพาร์ทเหมือนปีที่แล้วดังนั้นทุกคนที่จะอยู่ในเงื่อนไขที่กำลังจะรายงานตัวกลับนะคะแล้วก็คิดว่าจะกลับมาฟังไว้นะคะกับคนที่อยู่ที่ประเทศไทยฟังดีๆนะคะสำหรับคนที่อยู่ที่ประเทศไทยไม่มีใบสมรสนะคะแล้วอยากที่จะยื่นวีซ่าเป็นแค่แฟนกันให้คุณส่งเอกสารมาจดทะเบียนสมรสกับคนเกาหลี ถ้าจะยื่นนะคะแต่ถ้าเป็นแค่แฟนกันไปรอ ETA การจดทะเบียนสมรสง่ายมากนะคะไม่ได้ยากเอกสารขอแค่มีใบรับรองโสดถ้าไม่รู้ว่าทำแบบไหนทักไปที่เพจของมาดามนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินจะส่งให้วิธีการทำเอกสารใบรับรองโสดส่งไปคนเกาหลีเขาจดได้เองคนเดียวเมื่อได้ใบสมรสเกาหลีแล้วมันถึงจะเป็นขั้นตอนของการยื่นวีซ่านะคะทีนี้ ขั้นตอนของการยื่นวีซ่านั้นมาดามจะบอกแบบนี้นะคะว่าอันนี้ ในยุคของโควิดนะคะเดือนนี้คือเดือนตุลาคมเป็นยุคของโควิดให้ทุกคนรู้ก่อนว่าการยื่นวีซ่านั้นการทำเอกสารนั้น ลำบากมากๆตั้งแต่ทำวีซ่ามานะคะมาดามรู้เลยว่าเป็นอะไรที่ยุ่งยากลำบากรอนานกำหนดเวลากับลูกค้าไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าตั้งแต่การทำเอกสารการประทับตาจองทุกขั้นตอนนะคะไม่ว่าจะเป็นกงสุลไทยกงสุลเกาหลีเอง อยู่ๆอยากได้เอกสารเดินไปประทับตาอยู่ๆอยากไปติดต่อสถานทูตอยากที่จะมาขอเอกสารคุณอยากจะเข้าไปไม่ได้ทุกกรณีนะคะยุคของโควิดนั้นไม่ว่าจะติดต่อหน่วยงานราชการของไทยของเกาหลี จองคิวทั้งสิ้นค่ะไม่มีคิวไม่ให้เข้านะคะตั้งแต่พี่ยามรปภเลยนะคะคุณไม่มีคิวเขาไม่ให้คุณเข้านะคะดังนั้นทุกคนรู้ก่อนว่ายุคนี้เป็นยุคของโควิดถ้าจะทำวีซ่าฟังให้จบแล้วคุณก็เอาไปทำถ้าเกิดว่าใครจะทำเองนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะอันนี้มาดามขอพูดถึงวีซ่าเกาหลีนะคะวีซ่าเกาหลีนั้นขั้นตอนนะคะขั้นตอนมันมีอยู่แบบนี้นะคะ แป๊บนึงทุกคน มาดามจะขอพูดถึงเรื่องของคิวก่อน ขออนุญาตก่อนเรื่องของคิวก่อนไม่ได้จดไว้ด้วยนะ <laughs> ไม่ได้จดสคริปต์ <laughs> ไม่ได้จดสคริปต์นะคะเดี๋ยวลืมนะคะ ขั้นตอนยื่นวีซ่ายุคโควิดนั้นนะคะอันดับแรกเลยนะคะคุณจะต้อง มีคิวยื่นก่อนนะคะที่พูดมาทั้งหมดอันนั้นคือเรื่องของคิวนะคะคุณจะต้องมีคิวยื่นวีซ่าก่อนคิวยื่นวีซ่านั้น โอ้โห คิวทองมากๆนะคะ เต็มเร็วมากๆนะคะเปิดมาบางทีไม่ถึง5นาทีไม่ถึง10นาทีไม่ถึง10นาทีเนี่ยคิวมันเต็มไปแล้วค่ะ ดังนั้นทุกคนที่ฟังมาดามอยู่นะคะขอให้ทุกคนรู้เลยว่าถ้าเกิดใครจะยื่นวีซ่าที่ประเทศเกาหลีนั้น กว่าที่จะได้คิวนะคะเลือดตาแทบกระเด็นนะคะหลายคนรู้ดีนะคะบางคนนะคะ รอคิวมา2รอบ บางคนรอคิวมา3เดือนนะไม่ใช่2รอบนะ2รอบนี่หมายถึงว่า1เดือนเขาเปิดให้มีคิว2รอบ แต่จองมา6รอบแล้ว ไม่ได้สักทีเลยนั่นหมายถึงว่า6รอบก็คือ3เดือนเพราะ1เดือนเขาเปิด2รอบ จองมาทั้งหมด3เดือนแล้วมาดาม จองไม่ได้เลยยากมากนะคะต้องทำแบบไหนมาดามจะบอกว่ามันยากมากนะคะในเรื่องของการจองคิวให้ทุกคนรู้ก่อนสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของมาดามอันเนี้ยไม่ต้องกังวลยังไงมาดามก็ รับผิดชอบในการจองคิวให้กับคุณแต่สำหรับคนที่ทำเองมาดามไม่รับจองคิวที่เป็นคิวนะเพราะมันจองยากแต่สำหรับลูกค้าที่เป็นแพ็กเกจอันเนี้ยมาดามจองให้ในตัวแพ็กเกจเลยนะคะดังนั้นต้องบอกลูกค้าไว้ก่อนนะคะที่ใครหลายคนบอกว่าจองไม่ทันมาดามทำแบบไหนก็ต้องจองให้ทันอ่ะเพราะมันจองยากจริงๆนะคะมาดามจองให้ลูกค้าเองก็โอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะคะทุกคนฟังนะ1ต้องได้คิว1ต้องได้คิวนะคะ รอบนี้มันจะเปิดให้จองคิวปลายเดือนตุลาคมอันนี้คือเดือนตุลาคมอันนี้วันที่เท่าไหร่22ไหมวันนี้วันที่22ตุลาคม น่าจะ เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวเขาก็จะเปิดให้จองคิวแต่คิวที่เปิดมานะคะมันจะมีให้ยื่นวันที่1ถึง12พฤศจิกายน คิวเปิดมาปุ๊บไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะคะ คิวเปิดมาปุ๊บปลายเดือนตคเนี่ยแล้วเปิดมาปุ๊บมันจะมีคิวให้คุณยื่นแค่1 ถึง 12 พฤศจิกายนไม่รวมเสาร์อาทิตย์นั่นหมายถึงว่า คุณอาจจะมีคิวยื่นแค่10วัน10วันนะคะมีคิวยื่นแค่10วันทีนี้ ฟังนะคะ ทีนี้10วันวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าท่านรับกี่คนนะคะแต่เท่าที่มีคนเคยอีเมลไปสอบถามทางสถานทูตนะคะคือ วันหนึ่งท่านรับยื่นอะ คือน้อยนะคะคือแบบไหนอะ10ต้นๆหรือเท่าไหร่อันนี้มาดามตอบไม่ได้นะคะแต่เอาเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ยยื่นไม่เยอะค่ะรับยื่นไม่ได้เยอะนะคะจึงทำให้คนเนี่ย เปิดมาแค่10วันนะคะแล้ววันหนึ่งรับยื่นไม่ได้รับยื่นเยอะแต่คนเนี่ยอยากที่จะยื่นวีซ่าไปเกาหลีเนี่ย ไม่รู้ว่าตั้ง500คนหรือ1,000คนก็ไม่รู้ณปัจจุบันเนี่ยที่กำลังตั้งตารออยู่เนี่ยจะเปิดมาแค่10วันเปิดมาแค่10วันแต่คน500 600คนนะจ้องที่จะเอาคิว10วันเนี่ยคุณลองคิดดู ใครที่ได้คิวไม่โคตรโชคดีนะคะโคตรโชคดีเลยดังนั้นให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนนะคะว่า มันยากมากๆในการที่คุณจะได้คิว ใครได้คิวก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะคุณเอกราชขอบคุณนะคะ ทีนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า ได้คิวปุ๊บนะคะขอพูดถึง step แรกหนึ่งคือคิวนะคะเมื่อคุณได้คิวปุ๊บฟังนะคะแล้วคราวนี้สำหรับคนที่บอกว่าอ้าว เปิดแค่10วันเองแล้วถ้าจองไม่ทันนะทำแบบไหนส่วนใหญ่นะคะมาดามจะบอกว่าคนที่จองไม่ทันเนี่ย เยอะมากนะคะเอาเป็นว่า สมมติ500คนอยากยื่นวีซ่าเปิด10วันเนี่ยอาจจะ ไม่ถึง100คนก็ได้อันนี้มาดามพูดเองนะคาดการณ์เอง คุณอาจจะเป็น1ใน4คนที่ชนะ win เข้าไปนะคะ win เข้าไป คุณอาจจะเป็น1ใน10คนที่โชคดีเช่น1ใน5คนจอง5คนคุณจะเป็น1ในนั้นที่โชคดี เพราะว่าคนมาดามคิดว่าไม่ใช่500คนมันเยอะกว่านั้นนะคะคนที่อยากจะยื่นวีซ่าเกาหลีคือมันเยอะนะหลายโอ้โหเยอะอะเยอะทีนี้แล้วเขาเปิดแค่นี้คิวมันน้อยมากๆอ่ะคุณลองคิดดูใครได้เนี่ยโคตรโชคดีเลยนะคะดังนั้นให้ทุกคนรู้ก่อนว่าการยื่นวีซ่าเกาหลีนั้นคิวไม่มียื่นไม่ได้ ฟังซ้ำย้ำนะคิวไม่มียื่นไม่ได้ แม้มีสามีมีเอกสารมาครบแล้วแต่คิวไม่มียื่นไม่ได้ เอ้า ทำไงอะยื่นไม่ได้เราต้องทำแบบไหนอะ สำหรับคนที่ จองมา3เดือนแล้วก็ไม่ได้มาดามก็ต้องตอบแบบนี้นะคะว่า มีคนอีเมลเข้าไปหาสถานทูตนะคะ บอกว่าโอ้โหจองมา3 เดือนแล้วยังไม่ได้เลยค่ะทางสถานทูตก็บอกว่าคุณก็ต้องไปจองให้มันทันนะคะตามระบบที่มันเปิด ท่านก็ไม่ได้ช่วยเร่งด่วนอะไรให้กับคุณนะคะ ดังนั้นคำตอบคือคุณต้องจองให้ทันเองฝีมือคุณอยู่ระดับไหนคุณก็ไปหาวิธีการเอง ส่วนใครนะคะที่มีเอกสารจำเป็นนะคะ เช่น วีซ่านักเรียนคุณต้องยื่นภายในกำหนดแบบนี้ หรือ คนที่ มีวีซ่า E6 ได้หมายเลขวีซ่าแล้ว มีวีซ่า E7 ได้หมายเลขวีซ่าแล้ว ถ้าเป็นประเภทแบบนี้ อาจจะได้เป็นกรณีที่เขียนอีเมลเข้าไปค่ะ บอกว่ากลัวหมายเลขวีซ่าจะหมดอายุนู่นนี่นั่น คุณก็ไปเขียนเล่าเรียงความของคุณเข้าไปนะคะ ถ้าได้รับความเห็นใจนะคะ มีเหตุจำเป็นมากพออาจจะให้แบบคิวมา แต่โดยทั่วไปนะคะ ถ้าเป็นเคสของคนที่จะไปเยี่ยมสามีนะคะ อยากที่จะได้คิวเนี่ยอันเนี้ยบอกเลยว่าท่านบอกว่าให้คุณไปจองให้มันทันเอง คุณก็ต้องหาวิธีเอง คนอื่นเขาก็ต้องจองแบบคุณนะ ดังนั้นทุกคนรู้เลยว่า โอ้โห กว่าจะได้คิวนะเลือดตาแทบกระอักให้ทุกคนรู้เรื่องคิวก่อน ดังนั้นสรุปแล้วไม่มีคิวยื่นไม่ได้นะคะ ทีนี้ไปกันต่อค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้คิวนะคะ แล้วเราต้องทำแบบไหน ถ้าคุณไม่ได้คิวรอบนี้ คุณรอระบบเปิดรอบต่อไป ฟังนะคะ ถ้าไม่ได้คิวรอบนี้ คุณก็ต้องติดตามประกาศของสถานทูตเอง เฮ้ย มันมีเปิดจองคิวตอนไหนอีก คุณก็ต้องรอระบบเปิดจองรอบต่อไปนะคะ ถ้ามี รอบต่อไป ไปไฟกันอีกนะคะ ก็ไปจองอีก จองจนกว่ามันจะได้นะคะ จีจีขอบคุณค่ะ จองจนกว่ามันจะได้นะคะ คุณชัญญาขอบคุณค่ะ แสดงว่าไม่ค้าง ถ้าเกิดว่าไม่มีคิวก็ยื่นไม่ได้นะคะ ดังนั้นทุกคนต้องรู้เลยว่า <coughs> เอาเสียงหายซะงั้น ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าไม่มีคิวก็ต้องจองให้ได้ รอรอบต่อไป รอจนกว่ามันจะได้นะคะทีนี้รอแล้วรอเล่า ถ้าในระหว่างนั้น ระบบ ETA มันเปิดสมมุตินะคะ สมมุติ ถ้าในระหว่างนั้น เฮ้ย ระบบ ETA มันเปิดขึ้นมาปุ๊บตัว ETA เปิดปุ๊บ คนที่อยากจะยื่นตัว C3 ไปหาสามี ถ้า ETA มันเปิดเนี่ย คุณก็ไม่ต้องยื่นก็ได้ค่ะ คุณก็มาสมัครตัว ETA นะคะ โอ้โห นี่บอกแพงมากนะ เพราะว่าตัว ETA เนี่ยมันเหมือนกับ ลมขึ้น เสื้อน่ารักเหมาะกับมาดามมากค่ะ ชอบค่ะคุณปอเปิ้ลขอบคุณค่ะ สมมุตินะคะสำหรับคนที่ไม่ได้คิวแล้วจองแล้วจองแล้วไม่ได้คิว รอ ETA มันเปิดค่ะ เพราะ ETA มันจะเปิดเดือนคาดการณ์ว่าจะเป็นพฤศจิกายนเดือนหน้านะ ถ้ามันเปิดนะคะ คุณก็ลงทะเบียนขออีตัว ETA แต่ถ้าลงแล้วเฮ้ยมันไม่ผ่านสำหรับคนที่มีใบสมรสกับคู่สมรสกับคนเกาหลีนะคะ คุณก็ค่อยไปยื่น C3 อันนี้แผนสำรองของคุณนะคะสำหรับผู้ที่มีใบสมรสกับคนเกาหลีถ้าจองคิวไม่ทันจริงๆนะ เพราะคาดการณ์ว่า ETA เนี่ยมันอาจจะเปิดเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นให้ทุกคนรู้ก่อนว่าต้องมีคิว ไม่มีคิวยื่นไม่ได้ ก็ต้องจองจนกว่ามันจะได้คิวนะคะอ้าวคราวนี้ค่ะ สำหรับคนที่ได้คิวนะคะสำหรับคนที่ได้คิวแล้วต่อไปจะต้องทำแบบไหน ถ้าใครที่ได้คิวแล้วนะคะคุณนะคะก็ต้องไปยื่นวีซ่าตามกำหนดของคุณนะคะ1มีคิวนะคะ2ไปยื่นวีตามวันที่คุณได้คิว1ได้คิว2กลับหัวหน่อยนะคะ1ได้คิว2ไปยื่นวีตามที่คุณได้คิว3ยื่นวีซ่าแล้วรอผล14วันนะคะถึง1เดือนมีคนรอมาแล้วนะคะ1เดือน ดังนั้นมาดามจะไม่ confirm นะคะว่าแต่ละคนจะเท่าไหร่แต่โดยทั่วไปจะอยู่ประมาณ14วันถึง1เดือนนะคะเมื่อผลออกปุ๊บฟังนะคะอันนี้เป็น step ขั้นตอนการทำวีซ่าแล้วนะคะเมื่อผลออกปุ๊บ จองคิวรับพาสอีกนะคะจองคิวจองรับพาส จองคิวรับพาสนะคะเมื่อรับพาสเรียบร้อยแล้วคุณถึงจะบินได้นะคะก็คือจบขั้นตอน finish นะคะจบขั้นตอนก็คือบินได้ ดังนั้น step การยื่นวีซ่าของเกาหลี สำคัญมากนะคะอีตรงคิวเนี่ยแหละค่ะคิวทองคำมากนะคะจองยากมากๆนะคะการยื่นวีซ่านั้นไปตามวันที่ได้คิวนะคะและถ้าเกิดยื่นแล้วตัว C3 รอผล14วันถึง1เดือนถ้าเป็นวีซ่า F6 นะคะรอผลประมาณค่าเฉลี่ยนะคะค่าเฉลี่ยมาดามขอเอาค่าเฉลี่ยนะ3 ถึง 4 เดือน คุณจิราภา3 ถึง 4 เดือนเขียนให้เพื่อนด้วยค่ะ C3 รอผล14วันถึง1เดือนถ้า F6 โดยค่าเฉลี่ยรอผล3 ถึง 4 เดือนค่ะดังนั้นคุณก็ไป คิดเอาเองนะคะว่าจะยื่นวีซ่าอะไรกันถ้าเป็น C3 มันเป็นวีซ่าระยะสั้นนะคะ อยู่เกาหลีได้90วันแบบนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าไปแล้วกลับมาก็ต้องยื่นใหม่แต่ตัว F6 เนี่ยเป็นวีซ่าระยะยาวถ้าได้แล้วนะคะได้เลยไปต่อวีซ่าที่ในเกาหลีการต่อคือมันง่ายค่ะคือมันจะยากแค่ครั้งแรกนะคะดังนั้นใครหลายคนนะคะถ้าอยากไปไวนะคะอยากผ่านง่ายตัว C3 ตอบโจทย์นะคะคุณจะได้ไปเกาหลีเร็วมันผ่านง่ายเอกสารน้อยนะคะ แล้วแต่ตัว F6 เนี่ยเอกสารเยอะมากนะคะซึ่งหลายคนเนี่ย งงมากนะคะเช่นลูกค้าของมาดามแต่ละคนเนี่ยบอกเลยนะคะส่วนใหญ่จะบอกว่าโอ้โห ขอบคุณมากนะคะเขาบอกเลยว่าโชคดีแล้วที่เขาจ้างนะคะเพราะว่าคนที่ทำวีซ่า F6 เองนะคะ คุณจะรู้นะคะในการที่ เอกสารเยอะคุยกับสามีไม่รู้เรื่องทะเลาะกันนะคะบอกสามีไปอย่างนั้นสามีก็ดันว่าไม่ใช่นู่นนี่นั่นนะคะสุดท้ายเวลาไปยื่นวีซ่าแล้วเนี่ยเอกสารมันไม่ครบนู่นนี่นั่นนะคะดังนั้นสำหรับวีซ่า F6 เอกสารฝ่ายชายจะเยอะเอกสารฝ่ายหญิงก็ มันทำยากหลายขั้นตอนเอาง่ายๆนะคะ แต่อีตัว C3 เนี่ยมันง่ายแล้วแต่เลยค่ะ ถ้าใครจะทำเองนะคะมาดามเคยทำคลิปอยู่นะคะ คุณก็ไปดูในช่องของ YouTube นะคะ ใครที่จะทำเองเนี่ยถามว่ามีคนที่ทำเองแล้วผ่านไหมจริงๆก็มีนะคะ คนที่ติดตามมาดามทำเองเนี่ยคือแบบผ่านแล้วทักมาขอบคุณมากทักแบบมันมีประโยชน์มากช่อง YouTube ขอบคุณที่ออกมาสร้างช่องแบบนี้นะคะ มันทำให้เขาหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น อันเนี้ยมาดามก็โอเคเลย แต่สำหรับใครนะคะที่ คุณเล็งเห็นแล้วว่าปัญหาสำหรับคนที่ทำเองนะคะทำไมมันยากขนาดคุณฝนบอกเลยนะคะว่าคิวทองจริงค่ะช่วงนี้อ่ะสำหรับคนสวัสดีทุกคนนะคะที่อาจจะไม่ทักทายใครนะสำหรับคนไหนที่ ทำเองนะคะ ปัญหาของคุณที่คุณจะเจอค่ะคุณฟังนะคะหนึ่ง คุณไม่รู้ว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ย มันครบไหมแล้วการมายื่นวีซ่าในยุคของโควิดนะคะเช่นใครบางคนเข้ากรุงเทพแล้วพอเอกสารไม่ครบ คุณต้องกลับมายื่นซ้ำอีกรอบนึงมันทำให้คุณเสียเวลา แล้วมันทำให้คุณต้องวิ่งเอกสารเองนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ทำวีซ่าเอง อันนี้คือจุดบอดของเขานะหนึ่งคือเขาเนี่ยทำเอกสารไม่ครบ แล้วได้ยื่นเพิ่มนะคะ การยื่นเพิ่มของเขาการเดินทางมาการมีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆก็ตาม เขาไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้แบบคนที่ฟันธงมันจะไม่เหมือนกับคนที่จ้างนะคะ เช่น ถ้าวันนี้ใครที่จ้างเอเจนต์นะคะ จ้างที่ปรึกษา อันนี้มาดามจะพูดแบบให้ทุกคนได้ความรู้เยอะที่สุดนะคะ ใครอยากทำเองก็ทำ ส่วนใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคว่ะ ฉันสามารถที่จะทำเองได้คุณทำเพราะมาดามจะบอกว่าเอเจนต์นะคะ หรือที่ปรึกษาอย่างที่มาดามทำเองเนี่ย จริงๆแล้วทุกเอเจนต์แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งเกาหลีนะคะ เอเจนต์มีส่วนทำให้ลูกค้าผ่านเนี่ยเยอะไหมมาดามบอกเลยว่ามันไม่ได้เยอะหรอกค่ะ เอกสารถ้ามันจะผ่านนะมันอยู่ที่ตัวของสามีของคุณ และประวัติการเวอร์วีซ่าการติดแบ็คลิสต์ของคุณอันนั้นเลย 75%เลย มันอยู่ที่ตัวของคุณและเอกสาร เอเจนต์เนี่ยมีผลแค่ 20%นะคะ เพราะคุณถ้าเกิดว่าเขาทำให้ถ้ามันมีผลมากขนาดนั้นมาดามอันนี้มาดามพูดตรงมาก มาดามจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลเป็นกลางที่สุดเลย ถ้าเอเจนต์ มันมีผลกับการผ่านอย่างมากเนี่ยมาดามจะบอกว่าไม่มีเอเจนซี่หรือที่ปรึกษาคนไหนนะคะ ไม่เคยมีลูกค้าที่แบบ ผ่านทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกเอเจนซี่จะมีลูกค้าทั้งผ่านและไม่ผ่าน อันนี้ข้อมูลตรงมาก มาดามจะบอกให้ทุกคนรู้ ทุกคนจะได้เอาไปคิดพิจารณาเอง ทุกเอเจนซี่มีทั้งลูกค้าที่ผ่านและไม่ผ่าน แต่เขาไม่ได้เอาลูกค้าที่ไม่ผ่านมาเล่าให้กับคุณฟัง เขาก็ต้องโปรโมทเรื่องของการตลาด ก็ต้องโชว์แต่คนที่ผ่าน มาดามเองก็เป็นค่ะที่ทำไมถึงมาดามถึงรู้แต่มาดามจะบอกว่าเวลาที่คุณจ้างเอเจนซี่นะคะ สิ่งที่คุณจะได้ประโยชน์เยอะที่สุดเลย ถ้าอย่างเป็นของมาดามเนี่ยทำไมลูกค้ามาดามผ่านเยอะเพราะมาดามคัดสรรก่อนที่จะรับนะคะถ้าเป็นยื่นวีซ่าไปท่องเที่ยวไม่รับ ไม่ผ่านไม่รับค่ะแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่เขามีใบสมรสมีคู่สมรสนะคะมีเกณฑ์ที่จะผ่านอันนี้มาดามรับมันจึงทำให้สถิติลูกค้าผ่านเยอะสำหรับคน C3 นะคะดังนั้นทุกคนต้องรู้ก่อนว่า อ๋อ คุณต้องเข้าเกณฑ์เงื่อนไขก่อน แล้วคุณถึงยื่นถึงจะมีโอกาสผ่าน เอเจนซี่ที่ปรึกษาเขามีหน้าที่คืออำนวยความสะดวกสบายให้กับคุณโดยที่คุณไม่ต้องไปทำเอกสารเองคุณไม่ต้องวิ่งเต้นประทับตาไม่ต้องวิ่งเต้นไปสำนักงานกรมตำรวจแห่งชาติไม่ต้องวิ่งเต้นแบบเข้าออกนะคะแปลเอกสารแปลผิดเรียกเอกสารมาตรวจมาซ้ำต่างๆคุณไม่ต้องทำ หน้าที่เอเจนซี่คือเขาทำให้คุณทั้งหมดเลยคุณส่งแค่เอกสารไปให้เขาแล้วคุณก็จ่ายเงิน อันนี้ step ของมาดามนะคะคนอื่นก็น่าจะคล้ายๆกัน เขาทำเอกสารให้กับคุณไว้รอทั้งหมด พายื่นพากรอกดูแลเวลาที่คุณเจอปัญหาคุยกับสามีไม่รู้เรื่องแล้วอยากจะสอบถามว่าหนูควรจะกรอกแบบไหนหนูต้องตรวจยังไงนะคะอะไรที่หนูจะต้องตรวจหนูคุยกับแพทย์ไม่รู้เรื่อง อันนี้คือปัญหาหน้างานเลยค่ะหนูคุยกับแพทย์ไม่รู้เรื่องหนูบอกให้ตรวจแบบนี้แต่แพทย์ไม่โอเคเลย ลูกค้าที่ทำเองเป็นแพ็กเกจวีซ่าเขาจะดีลตรงนะคะอย่างเคสของมาดามเนี่ยเวลาที่ลูกค้าไปโรงพยาบาลไปตรวจนะคะเราจะมีหน้าที่คอยแก้ปัญหากับลูกค้า เอาง่ายๆค่ะเวลาคุณเกิดปัญหาปุ๊บคุณโทรหาเขานะคะคุณสอบถามเขาได้ตลอดนะคะเวลาที่คุยกับสามีไม่เข้าใจนะคะอยากได้เอกสารแบบนี้เราบอกว่าเอกสารมันหมดอายุมันใช้ไม่ได้ปีนี้ไม่ได้คุณต้องไปเอามาใหม่ อันนั้นคือหน้าที่ของเอเจนซี่ แล้วเวลาที่เอกสารไม่ครบนะคะสถานทูตขอเพิ่มหน้าที่ของเอเจนซี่คืออำนวยความสะดวกค่ะเขายื่นเพิ่มให้กับคุณ คุณมีหน้าที่แค่ทำตามเขา กับมาวันที่ยื่นนะคะอันนั้นคือหน้าที่ของเขาค่ะสำหรับใครที่คิดว่าโอเคข้อมูลฉันแม่นนะคะคุณก็ทำเองเพราะเหตุผลที่ผ่านมาดามบอกเลยว่า 75% มันอยู่ที่ตัวคุณเอกสารของคุณกับสามี แต่ 25% อันนั้นคือเรื่องอำนวยความสะดวกใครที่เขาจ้างนะคะคือเขาไม่อยากเสียเวลาเขาประหยัด 1 ประหยัดเวลา 2 ประหยัดความปวดหัวนะคะไม่ต้องมาวิ่งเต้นทำเอกสารเองเลยเพราะถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่เป็นเลยนะคะพื้นมากเลยไม่มีข้อมูลเลยคนเหล่านี้นะคะ เขาบอกเลยว่าโอ้โห หนูทำเองอ่ะไม่หมดโคตรเยอะเลยมันมีคนที่มันเล่าให้มาดามฟังแบบนี้นะคะหนึ่งด้วยการที่ เขาอะ จ้างแต่การเดินทางของเขามันมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะมากรุงเทพคนเดียวก็ไม่เป็นนะคะไปทำอัพนู่นอัพนี่เข้ากงสุลก็ไม่เป็นลากเพื่อนอยู่ที่บ้านพาไปกงสุลอีกไหนจะเลี้ยงค่ารถค่าข้าวค่าขนมโอ้โหจิปาถะนะคะแต่ถ้าคุณทำเองนะคะคุณเก่งอยู่แล้วอ่ะคุณเดินทางเข้าออกกรุงเทพบ่อยนะคะคุณติดตามข้อมูลข่าวสารคุณมีข้อมูลเยอะคุณก็ทำเองมาดามโคตรตรงเลยนะคะมาดามบอกเลยดังนั้นให้ทุกคนรู้เลยว่าการจ้างเอเจนต์ ซื้อเวลาซื้อความสะดวกซื้อคนที่บอกคุณว่าทำแบบนี้กรอกแบบนี้ไม่ต้องเลยมีคนผ่านมาแล้วเขาฟันธงให้กับคุณนะเขาฟันธงให้กับคุณมันจะประหยัดการปวดหัวของคุณมากนะคะดังนั้นสิ่งที่มาดามเอามาเล่าเนี่ยมาดามจะบอกว่ามีทั้งมาดามเป็นที่ปรึกษาทั้งของลูกค้าที่เขาสามีเขาจ้างคนเกาหลีนะคะแต่ฝั่งคนเกาหลีเนี่ยเขาไม่มีคนพายื่นที่ประเทศไทยภรรยาต้องทำเอกสารเองทั้งหมดนะคะแต่เขาจะดูแลแค่ฝั่งของสามีเกาหลีมาดามก็ได้เป็นที่ปรึกษาให้กับฝั่งของภรรยามาดามก็เลยรู้ค่ะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคือเอเจนต์เนี่ยคล้ายกันหมดนะคะเขามีหน้าที่แนะนำเอกสารสามีนะคะแต่เอกสารสามีของคุณนะคะมันจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเขาต้องไปเอาเองอันนี้สำหรับตัว F6 นะคะแต่เขามีหน้าที่บอกสามีของคุณค่ะใบนี้หมดอายุใบนี้ที่คุณขอมามันไม่ใช่ใบนี้กลับไปขอใหม่ใบนี้ไม่โอเคกรอกแบบใหม่อันนั้นคือหน้าที่ของเขาค่ะ ดังนั้นสรุปให้ฟังเลยนะคะใครอยากทำเองถ้ามีความรู้มากพอก็ทำแต่สำหรับใครที่ไม่ไหวกูปวดหัวแล้วกูก็ไม่รู้จะไปต่อไหนจ้างมาดามบอกเลยถูกจริตใครไปจ้างเขามาดามก็ไม่ได้รับทำวีซ่าทุกคนนะคะถ้าเป็นสามีคนไหนที่เขาไม่ได้เชื่อถือของเราเขาแบบเชื่อใจฝั่งของคนเกาหลีมาดามบอกลูกค้าเลยไม่ต้องจ้างมาดาม ไม่ต้องจ้างเอาที่สามีคุณสบายใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จ้างฝั่งเกาหลีแม้มันแพงก็จริงแต่สามีเขาเลือกแล้วนะคะสามีเขาไว้ใจฝั่งนู้นดังนั้นมันจะมีผลเวลาที่วีซ่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยมันจะได้รู้สึกว่ามันเคลียร์ในใจของเขามาดามบอกลูกค้าเลยว่าถ้าสามีเลือกฝั่งเกาหลีแล้วใช้ของเกาหลีเลยไม่ต้องจ้างมาดามเอาเป็นว่าถ้าอยากให้มาดามเป็นแค่ที่ปรึกษาในบางส่วนค่อยมาจ้างเป็นที่ปรึกษา เพราะถ้าเกิดสามีไม่เห็นด้วยไม่รับนะคะมาดามบอกเลยไม่รับมาดามบอกทีมงานมาดามด้วยบอกล่ามเลยบอกว่าเคสนี้ไม่ติดนะบอกลูกค้าเลยว่าให้เขาไปจ้างฝั่งเกาหลีเอาเฉพาะคนที่ถูกจริตนะคะเอาเฉพาะคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยชอบในมาดามอ่ะชอบขนาดแบ่งปันฟรีขนาดนี้แล้วถ้าเป็นลูกค้าเราจะดูแลแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นขอรับคนที่ถูกจริตกันใครที่มีที่ปรึกษาใครที่อยากจ้างตรงไหนก็เอาที่เราสบายใจได้เลยนะคะแต่ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่าการจ้างเอเจนต์นั้นมันมีผลน่ะ ไม่ได้เยอะเท่ากับเอกสารของคุณเท่ากับตัวของคุณเท่ากับสามีของคุณหรอกนะคะมาดามบอกเลยนะคะ คุณแคทบอกว่าใช่ค่ะเสียเงินไม่เสียเวลาสบายถึงจะแพงแต่สะดวกค่ะคุณแคทแคทโอ้นี่เลยนะคะมา confirm นะคะกดติดตามช่องมาดามกิมจิที่ปรึกษาวีซ่าไว้นะคะช่อง YouTube ไม่ตอบคำถามนะคะใครอยากให้ถามตอบฟรีช่องไลฟ์สดนะมากดติดตามช่อง YouTube ช่องแฟนเพจ Facebook เลยนะคะส่วนใครอยากได้ที่ปรึกษาแบบอยากคุยอยากได้ล่ามปรึกษากับสามีให้หน่อยทำไมสามีไม่อยากจดทำไมสามีมันติดเรื่องของอะไรสามีไม่รู้ขั้นตอนว่าต้องรีบรายงานตัวต่างๆทักไปที่เพจนะคะมาดามมีบริการที่ปรึกษามีล่ามคุยกับคนเกาหลีปรึกษาให้กับตัวของหนูด้วยว่าหนูแต่ละคนเหมาะกับแบบไหน ต้องจดก่อนต้องทำแบบไหนต้องรอนานขนาดไหนวางแผนแบบไหนดังนั้นใครอยากได้แบบบริการแบบที่ปรึกษาทักไปนะคะพฤศจิกายน ต้องรอ ETA นะคะถ้า ETA มาได้ก็ค่อยมานะคะ